ตัวละครตัวนี้เป็นหนึ่งในนักเรียนของโรงเรียน IS เธอยังเป็นเพื่อนสมัยเด็กคนที่ 2 ของโอริมุระอิจิกะ นางเอกคนที่ 3 ที่ได้มีการเปิดตัวในซีรีส์ของ Infinite Stratos ตัวละครสาวที่มีความเป็นโลลิตัวเล็กน่ารัก พร้อมกับมีทรงผม twintail และยังมาพร้อมกับความซึนเดเระ นอกจากนี้แล้วยังมีทักษะในการทำอาหารจีนที่สุดยอด ตัวละครตัวนั้นก็คือ ตัวแทนนักเรียน IS จากประเทศจีน ผู้ครอบครอง IS เฉินหลง หวง Lingyin
อิจิกะล่ะ เหงาบ้างไหมตอนที่ฉันไม่อยู่เนะ
ก็นะ เพื่อนเล่นหายไปแบบนั้น ก็รู้สึกเหงาๆบ้างเลยนะ
ไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อย เพื่อนสมัยเด็กที่มาเจอกันอีกครั้งอย่างพวกเรานะ น่าจะมีเรื่องที่อยากคุยตั้งหลายเรื่องใช่ไหม
ถ้างั้นก็บอกมาสิ ว่ามีความหมายอะไรแอบแฝงอยู่
เรื่องแบบนั้นน่ะ ใครที่ไหนจะกล้าบอกตรงๆเล่า นี่
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสุ BasSenpai นะครับกับซีรีส์ของ Infinite Stratos ปฏิบัติการรักจักรกลทะยานฟ้าครับก็จะสังเกตได้ว่าช่วงนี้เนี่ยผมค่อยๆทำคลิปนะครับทยอยทำคลิปตัวละครในเรื่อง Infinite Stratos ในลงมาเรื่อยๆเลยทั้งตัวละครหลักไล่มาถึงตัวละครสาวตัวละครนั้นตัวละครนี้ตอนนี้ก็คือแบบทยอยทำลงแบบปัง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 เลยทีเดียวนะครับสำหรับประวัติตัวละครหรือว่าข้อมูลตัวละครนะครับของตัวละครภายในเรื่องนี้นี่เองแต่ก็ใช่ว่าผมเนี่ยจะทำแค่ในส่วนของข้อมูลตัวละครนะครับเดี๋ยวก็จะมีประเด็นอื่นเข้ามาแทรกบ้างทั้งเรื่องของการจัดอันดับ มีเรื่องการหยิบประเด็นต่างๆนะครับมาพูดคุยกันอีกด้วย ในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นทีของตัวละครตัวนี้เลยนะครับก็คือเพื่อนสมัยเด็กคนที่2ของอิจิกะ นางเอกคนที่3นะครับที่ได้มีการเปิดตัวในซีรีส์เพื่อที่เรานะครับจะได้รู้จักตัวละครนี้มากขึ้นได้รู้จักข้อมูลของเธอได้รู้จัก IS ของเธอมากขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยครับ เบื้องหลังของตัวละครตัวนี้ ในช่วงวัยเด็กของลินนะครับเธอได้ย้ายเข้ามาอยู่ในละแวกบ้านของอิจิกะ หลังจากที่ครอบครัวของโฮกิเนี่ยได้ย้ายออกไปไม่นานทำให้ลินได้รู้จักอิจิกะแล้วก็ได้เป็นเพื่อนกับอิจิกะด้วย โดยครอบครัวของหลินนะครับก็ทำร้านอาหารจีนซึ่งก็เป็นร้านอาหารเนี่ยที่อิจิกะไปบ่อยๆเลย เนื่องจากในช่วงเวลานั้นนะครับจิฟุยุเนี่ยใช้เวลาส่วนใหญ่นะครับกับการทำงานนอกสถานที่แล้วก็เนื่องจากที่จิฟุยุเนี่ยเป็นนักบิน IS นะครับที่มีความโดดเด่นทำให้พี่สาวอิจิกะเนี่ยไม่ค่อยอยู่บ้านสักเท่าไหร่ครับทำให้อิจิกะตัดสินใจออกไปทานอาหารนอกบ้านมากกว่าที่ทำอาหารกินเองซึ่งที่ที่อิจิกะออกมากินเนี่ยก็คือบ้านของหลินนี่แหละครับ เพราะเหตุนี้หลินกับอิจิกะเนี่ยก็เลยมีความสนิทสนมกันทั้งอยู่บ้านใกล้กันเรียนที่เดียวกันเป็นเพื่อนที่โรงเรียนกันและนอกจากนี้ยังแวะกันไปหาที่บ้านบ่อยๆด้วย ในตอนที่อยู่ที่โรงเรียนนะครับเนื่องจากสัญชาติของหลินนะครับผมไม่ใช่สัญชาติญี่ปุ่น แล้วก็มีความแปลกแยกจากนักเรียนทั่วไปทำให้เธอนะครับตกเป็นเป้าหมายของการแกล้งอยู่บ่อยๆครั้งเลย อย่างไรก็ตามอิจิกะเนี่ยก็ได้ปกป้องเธอนะครับจากสถานการณ์เหล่านี้ทั้งปกป้องจากการโดนรังแกปกป้องจากการโดนนินทาประมาณนั้นเลยครับ ด้วยเหตุนี้รินเนี่ยจึงมีความรู้สึกต่ออิจิกะเธอเนี่ยพัฒนาความรู้สึกที่โรแมนติกนะครับที่มีต่อเขา ความรู้สึกของเธอกับอิจิกะเนี่ยมันถึงขนาดที่ว่า เธอเนี่ยได้มีการไปทำสัญญากับอิจิกะนะครับว่าถ้าหากเธอทำอาหารเก่งขึ้นอิจิกะจะทานอาหารที่เธอทำทุกวันไหม ซึ่งมันก็เป็นการบอกโดยนัยนะครับผมว่าเป็นการขอแต่งงานการขอคบกันประมาณนั้นเลยครับ แต่ว่าช่วงเวลาที่เธอได้อยู่กับอิจิกะมันก็อยู่ได้ไม่นานสักเท่าไหร่ครับเนื่องจากเธอเนี่ยต้องย้ายกลับมาที่ประเทศจีนนะครับในช่วงของมัธยมต้น ซึ่งก็มาจากปัญหาของพ่อและแม่นะครับเนื่องจากที่พวกเขาเนี่ยหย่าร้างกันทำให้เธอเนี่ยต้องย้ายออกไปนะครับจากประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ไม่ได้ติดต่ออะไรกับอิจิกะอีกเลย จนกระทั่งมาถึงอนิเมะตอนที่ 3 เธอเนี่ยได้ย้ายมาที่โรงเรียน IS นะครับในฐานะของนักเรียนตัวแทนจากประเทศจีนแล้วก็ทำให้เธอเนี่ยได้มีบทบาทหลังจากนี้เป็นต้นไป เรื่องราวหลังจากนี้ของหลินนะครับก็ตามอนิเมะเลยนะครับทั้งในการที่เธอนะครับได้พบอิจิกะได้มีการประลองนะครับผมในการแข่งขันมีทั้งการทวงคำสัญญา มีทั้งการทำหมูผัดเปรี้ยวหวานนะครับให้กับอิจิกะอีกด้วยซึ่งเราสามารถไปสัมผัสโมเมนต์น่ารักน่ารักของหลินได้นะครับในตลอดทั้งซีรีส์เลย ถ้าใครนะครับอยากติดตามเรื่องราวของเธอเนี่ยก็สามารถไปติดตามนะครับตามช่องทางต่างๆได้เลยนะครับทั้งในส่วนของอนิเมะส่วนของมังงะแล้วก็ส่วนของ light novel เลย ข้อมูลตัวละครของตัวละครตัวนี้ตัวละครตัวนี้มีชื่อเต็มก็คือหวง Lingyin เธอนั้นเป็นตัวละครเพศหญิงอายุ 16 ปี ความสูงของเธอเนี่ยก็คือ 150 เซนติเมตรแล้วก็น้ำหนักตัวอยู่ที่ 32 กิโลกรัมถือได้ว่าเป็นตัวละครสาวนะครับที่มีความตัวเล็กแล้วก็น้ำหนักเบามากๆโดยส่วนของครอบครัวนะครับพ่อและแม่เนี่ยไม่ทราบชื่อนะครับแล้วก็หย่าร้างกันไปแล้วแต่เธอเนี่ยจะมีลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่งนะครับผมก็คือหวงหลวนอิงครับโดยเป็นน้องที่อ่อนกว่าเธอ1ปีแต่ว่าก็เป็นอัจฉริยะนะครับที่สามารถเป็นตัวแทนของประเทศไต้หวันได้เลยทีเดียวโดยหลินนะครับก็สังกัดโรงเรียน IS และเธอเป็นตัวละครสัญชาติจีนครับ Infinite Stratos หรือว่า IS ส่วนตัวของหลินเนี่ยก็คือตัวเฉินหลง โดยคนที่ให้เสียงพากย์ตัวละครหลินนะครับก็คือคุณชิโมดะอาซามิครับ รูปร่างของหลินนั้น หลินเป็นเด็กสาววัยรุ่นตัวเล็กครับเธอมีผมสีน้ำตาลอ่อนมัดเป็นหางยาวสองข้างและมีริบบิ้นสีเหลืองนะครับทั้งสองข้างหลินเนี่ยมีดวงตาสีเขียวและสิ่งที่โดดเด่นที่เราสามารถเห็นได้นะครับที่เป็น signature ของตัวละครตัวนี้เลยก็คือเขี้ยวครับโดยเครื่องแบบของโรงเรียน IS ของหลินนะครับมีการดัดแปลงเล็กน้อยเนื่องจากแขนเสื้อในส่วนของไหล่เนี่ยถูกถอดออกครับ แล้วก็สูท IS นะครับสำหรับการฝึกฝนแล้วก็การต่อสู้จะเป็นเครื่องแบบนะครับที่เป็นสีชมพูและเธอเนี่ยก็จะมีกำไลของเฉินหลงนะครับที่อยู่มือด้านขวาที่เป็นสีดำแล้วก็สีแดงเลือดหมูประมาณนั้นเลยครับ บุคลิกภาพของหลินหลินถูกพรรณนาว่าเป็นเด็กสาวที่มีพลังและมีชีวิตชีวาพร้อมกับเป็นคนที่ชอบการแข่งขัน เธอเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมใครแล้วก็ไม่ชอบการพ่ายแพ้อย่างเช่นที่เธอเนี่ยได้มีการโต้เถียงกับโฮกิแล้วก็เซซิเลียเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ของเธอกับอิจิกะ โดยหลินเนี่ยสามารถโต้ตอบได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีข้อได้เปรียบนะครับในการแข่งขันครั้งนี้ด้วย แต่ว่าในช่วงมัธยมต้นของเธอ เธอเนี่ยตกเป็นเป้าหมายการแกล้งครับเนื่องจากสัญชาติของเธอนั่นเองแต่อย่างไรก็ตามตัวอิจิกะเนี่ยก็ได้ปกป้องเธอนะครับจากการแกล้งด้วยเหตุนี้ตัวหลินเนี่ยจึงตกหลุมรักอิจิกะนะครับอย่างถอนตัวไม่ขึ้นและได้มีการให้คำมั่นสัญญากันอีกด้วยแต่ว่าเมื่อเธอนะครับได้พบกับอิจิกะอีกครั้งที่โรงเรียน IS ลินเนี่ยรู้สึกผิดหวังกับอิจิกะไปอย่างมากเพราะว่าเขาเนี่ยลืมรายละเอียดของคำสัญญา เพราะตัวอิจิกะเนี่ยคิดว่าถ้าลินทำอาหารเก่งแล้วลินทำอาหารให้เขากินฟรีทุกวันแต่ในความเป็นจริงแล้วความหมายของลินเนี่ยมันไม่ใช่แบบนี้เลย และนอกเหนือจากนี้ ลินเนี่ยเป็นคนที่หุนหันพลันแล่นและขาดความรับผิดชอบด้วยนะครับ เพราะเธอเนี่ยมักทำอะไรโดยที่ไม่ได้คิดหรือไม่ได้คิดถึงปัญหานะครับที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ด้วยสิ่งเหล่านี้นะครับทำให้ผู้บัญชาการของเธอเนี่ยปวดหัวเลยทีเดียวครับ และนอกจากนี้แล้วลินเนี่ยยังไม่ค่อยยอมรับการกระทำของเธอนะครับผมว่าเป็นความผิดแต่จะไปโทษคนอื่นแทนนะครับโดยเฉพาะกับอิจิกะซึ่งมันเป็นบุคลิกนะครับที่มีความคล้ายคลึงกับโฮกิเลยว่าทั้งสองเนี่ยมีแนวโน้มที่คิดว่าตัวเองเนี่ยชอบธรรมในการกระทำของตัวเองทั้งสองเนี่ยแสดงท่าทีก้าวร้าวแล้วก็แข็งกร้าวเมื่อโดนยั่วยุมากพอ และก็ยังไม่เพียงแค่นั้นลินเนี่ยรู้สึกหึงหวงมาอย่างมากเมื่อมีสาวๆคนอื่นๆนะครับอยู่รอบๆตัวอิจิกะและพยายามที่จะดึงดูดความสนใจจากอิจิกะ ความหึงหวงของเธอเนี่ยถึงขั้นขนาดที่ว่าเธอเนี่ยแสดงแววตาที่ไร้ชีวิตนะครับแบบฉบับของแฟนสาวยันเดเระออกมาเลยทีเดียวและนอกจากแววตาของเธอแล้วเธอยังมีการกระทำนะครับที่พร้อมจะเชือดอิจิกะอยู่ตลอดเวลาทั้งในการถือดาบอันใหญ่ยักษ์นะครับที่จะขว้างใส่อิจิกะตลอดเวลาเลย ถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะมีความขี้หึงมีความยันเดเระมีความโหดนิดๆหน่อยๆแต่ว่าในกรณีของเธอนะครับก็คือลินเนี่ยคาดหวังอิจิกะเนี่ยสังเกตว่าเธอเนี่ยรู้สึกอย่างไรกับเขาเพราะว่าเธอเนี่ยเก็บงำความรู้สึกที่แท้จริงนะครับผมไว้เป็นความลับโดยที่ไม่บอกอิจิกะนะครับว่าเธอเนี่ยรู้สึกยังไงอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของเธอเนี่ยมาแสดงขึ้นนะครับในตอนที่อยู่ในเหตุการณ์ของ World Purge ที่ได้มีการฉายโลกภายในจิตสำนึกนะครับของคนคนนั้นโลกในอุดมคติของหลินนะครับมันจะเป็นโลกนะครับที่เธอเนี่ยได้ใช้เวลาร่วมกับอิจิกะ แล้วก็มีการพยายามนะครับสร้างความก้าวหน้าทางร่างกายซึ่งถ้าหากอิจิกะตัวจริงนะครับไม่ไปขัดขวางเนี่ยหลินอาจจะได้กับอิจิกะตัวปลอมไปแล้วนะครับในเหตุการณ์นี้ มันก็เลยเป็นจุดที่สามารถสังเกตได้ว่าความรู้สึกของเธอและความต้องการของเธอเนี่ยที่มีต่ออิจิกะเนี่ยมันค่อนข้างรุนแรงมากๆและนอกจากนี้แล้วหลินยังมีอารมณ์ที่ไวมากเมื่อพูดถึงขนาดหน้าอกของเธอเธอสามารถโกรธได้ง่ายเมื่อคนอื่นเยาะเย้ยหรือว่าชี้เห็นถึงขนาดหน้าอกของเธอว่ามันเล็กแค่ไหน และลินเนี่ยก็มีบุคลิกนะครับเหมือนกับเซซิเลียด้วยก็คือในเรื่องของการจินตนาการลินเนี่ยมีการจินตนาการลามกอนาจารเมื่อพูดถึงอิจิกะอยู่บ่อยครั้งเธอจินตนาการว่าเขาเนี่ยมีความปรารถนานะครับต่อร่างกายของเธอแล้วก็ลุกล้ำเธอครับซึ่งเมื่อเธอคิดไปในทำนองนั้นแล้วเธอเนี่ยก็จะอายตัวเองนะครับเมื่อรู้ว่าตัวเองเนี่ยคิดอะไรอยู่ นี่คือรูปร่างหน้าตาแล้วก็บุคลิกภาพของหลินครับตัวละครสาวที่ตัวเล็กน่ารัก มีความหุ่น slender แต่ว่าก็มีความโหดความดุหน่อยนะครับความขี้หึงด้วยแต่โดยรวมแล้วนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวละครที่น่ารักมากๆเลย ต่อไปเรามาดูความสามารถส่วนตัวของหลินกันว่ามีความสามารถอะไรบ้างหลินเนี่ยมีทักษะในการบังคับ IS นะครับที่สูงมากๆและมีระดับเดียวนะครับกับตัวของชาร์ลอตแล้วก็เซซิเลียเลยและนอกจากนี้แล้วเธอยังมีประสาทสัมผัสการต่อสู้ที่ดีเยี่ยมที่สามารถรับรู้นะครับถึงการโจมตีของคู่ต่อสู้ได้และเมื่อพูดถึงการต่อสู้แบบ1ต่อ1เธอเนี่ยค่อนข้างมีความเก่งกาจไปอย่างมากแต่ว่าถ้าหากบางครั้งนะครับที่เธออารมณ์เสียประสิทธิภาพในการต่อสู้เนี่ยก็จะต่ำลงนิดน้อย แล้วก็ในฐานะนะครับที่เธอเป็นตัวแทนของนักเรียน IS จากประเทศจีนเธอได้รับการฝึกฝนทางการทหารและมีความสามารถในการใช้อาวุธการต่อสู้ที่ดีมากๆถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะมีรูปร่างที่เล็กก็ตาม และความสามารถของหลินนะครับหลินยังสามารถเรียกใช้ส่วนหนึ่งของ IS นะครับบางส่วนออกมาได้อย่างรวดเร็วโดยส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของแขนแล้วก็ส่วนของอาวุธนะครับที่เธอเรียกออกมาบ่อยๆ และนอกเหนือจากทักษะการต่อสู้แล้ว หลินยังมีฝีมือในการทำอาหารนะครับที่สูงมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในเรื่องของอาหารจีน เนื่องจากครอบครัวของเธอนะครับทำกิจการร้านอาหารจีนมาก่อน โดยเฉพาะกับเมนูหมูผัดเปรี้ยวหวานนะครับที่เป็น signature ของเธอเลย นี่ก็คือในเรื่องของความสามารถส่วนตัวของหลินครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดู Infinite Stratos หรือว่า IS ส่วนตัวของหลินกันนะครับ ก็คือตัวเฉินหลง เฉินหลงหรือว่าโคริว เป็น IS ประเภทต่อสู้ระยะใกล้รุ่นที่ 3 ที่สร้างขึ้นมาโดยรัฐบาลจีน โดยอาวุธแล้วก็ความสามารถของเฉินหลงเนี่ยก็จะมีดังนี้ อาวุธอย่างที่ 1 ก็คือโชเทนกาเกสึ โชเทนกาเกสึเนี่ยเป็นมีดดาบจีนคู่หนึ่งครับ ที่มันเนี่ยสามารถประกอบร่างได้ ที่สามารถเป็นทั้งดาบคู่ก็ได้เป็นดาบเดี่ยวก็ได้ เมื่อทำการประกอบร่างกันนะครับ มันจะกลายเป็นดาบสองคม ที่จะมีใบมีดทั้งสองด้าน และมีด้ามจับคั่นระหว่างทั้งสองนะครับของใบมีด อาวุธอย่างที่ 2 ก็คือริวโฮ ริวโฮหรือว่าปืนใหญ่มังกร เป็นปืนใหญ่ Impact หรือว่า Shock Cannon ครับที่ล้ำสมัย ที่ใช้เทคโนโลยีรุ่นที่ 3 นะครับในการสร้างขึ้นมา โดยมันจะเป็นอุปกรณ์ทรงกลมที่ลอยอยู่เหนือไหล่แต่ละข้างของเธอ ซึ่งจะเป็นกระบอกปืนในการบีบอัดอากาศใกล้เคียง โดยจะยิงขึ้นกระแทกออกมาในแนวเส้นตรง โดยออกมาเป็นกระสุนที่มองไม่เห็น ซึ่งมีผลทำลายล้างที่สูง อย่างไรก็ตามนะครับมันสามารถสร้างความเสียหายร้ายแรงได้ ถ้าผู้ใช้นะครับได้ใช้ปืนใหญ่มังกรนี่เนี่ยในการยิงนะครับในระยะเผาขน อุปกรณ์อย่างที่ 3 ก็คือ Land Sight Land Sight เป็นแพ็กเกจนะครับที่ช่วยให้เฉินหลงเนี่ยมีฟังก์ชันในการใช้งานที่เพิ่มมากขึ้น อุปกรณ์อย่างที่ 4 ก็คือ Thermal Diffusion Impact Cannon หรือว่าปืนใหญ่กระจายความร้อน โดยเป็นแพ็กเกจเสริมที่ช่วยให้เฉินหลงมีปืนใหญ่เสริมพลัง 2 คู่ครับที่สามารถยิงกระสุนที่ปกคลุมไปด้วยเปลวเพลิงสีแดงออกมาได้ มันก็จะมีความแตกต่างจากปกติอยู่นะครับตรงที่ว่าแทนที่มันจะเป็นกระสุนขึ้นกระแทกที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่จะเปลี่ยนเป็นกระสุนเพลิงแทน นี่ก็คือ IS ส่วนตัวของหลินครับอย่างเฉินหลงนั่นเอง จะสังเกตได้ว่า IS เครื่องนี้เนี่ยมีทั้งความสามารถในการโจมตีระยะใกล้ เนื่องจากมีดาบขนาดใหญ่นะครับทั้งดาบคู่แล้วก็ดาบยาว แล้วก็ดาบขนาดมหึมา แล้วก็ยังมีความสามารถนะครับในการครอบคลุมในการยิงอีกด้วย ทั้งการยิงระยะกลาง การยิงปืนใหญ่สูญอากาศที่มองไม่เห็น การยิงปืนไฟ นอกจากนี้ยังครอบคลุมนะครับทั้งระยะกลางแล้วก็ระยะใกล้ได้อีกด้วย ดังนั้นก็เลยถือว่าเป็น IS เครื่องหนึ่งนะครับที่มีความค่อนข้างครบเครื่องเลยทีเดียว ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูในเรื่องของความสัมพันธ์ของหลินเนี่ยกับตัวละครอื่นๆกันนะครับว่าเธอเนี่ยมีความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนกันบ้าง มีความรู้สึกดี ความรู้สึกไม่ดี ความรู้สึกแย่กับใครบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลย ความสัมพันธ์ที่1เนี่ยก็คือครอบครัวครับ หลินเนี่ยก็อยู่กับครอบครัวของเธอนะครับในช่วงวัยเด็ก แต่ว่าก็ต้องแยกทางกันนะครับเนื่องจากพ่อแม่ได้มีการหย่าร้างกัน โดยพวกเขาเนี่ยก็เคยเปิดร้านอาหารจีนนะครับที่เป็นร้านอาหารครอบครัวด้วยกันมาก่อนก่อนที่แยกทางกันไปครับ ความสัมพันธ์กับตัวละครที่ 2 ก็คือโอริมุระอิจิกะ อิจิกะเนี่ยเป็นเพื่อนสมัยเด็กของหลินครับ โดยเขาเนี่ยมักจะไปทานอาหารที่ร้านอาหารนะครับของครอบครัวหลินบ่อยๆ ในช่วงวัยเด็กเนี่ยอิจิกะก็คอยอยู่เคียงข้างหลินตลอดเลย ทั้งอยู่เป็นเพื่อนแล้วก็อยู่คอยปกป้องตลอดเวลาทำให้หลินเนี่ยตกหลุมรักอิจิกะนะครับตั้งแต่วัยเด็ก และหลินรู้สึกปลื้มใจไปอย่างมากที่อิจิกะเนี่ยเป็นเพื่อนของเธอ เป็นเพื่อนสมัยเด็กที่มีค่าของเธอ แม้ว่าหลินเนี่ยจะรักอิจิกะมาก แต่เธอเนี่ยก็มีความรุนแรงมากต่ออิจิกะเหมือนกัน เมื่ออิจิกะได้มีการสนใจผู้หญิงคนอื่น หรือว่ามีผู้หญิงคนอื่นเนี่ยมาก่อแก่อิจิกะมากเกินไปหลินเนี่ยก็จะอารมณ์เสียมากๆ จนเกือบจะฆ่าอิจิกะด้วยความหึงหวงแล้วก็ความโกรธของเธอเลย ความสัมพันธ์ที่3เนี่ยก็คือชิโนโนโนะโฮกิ โฮกิเนี่ยเป็นเพื่อนสมัยเด็กคนที่1ของอิจิกะหลินเนี่ยรู้สึกรำคาญโฮกินะครับตรงที่ว่าเธอเนี่ยเป็นเพื่อนสมัยเด็กคนที่2แต่โฮกิเนี่ยเป็นเพื่อนสมัยเด็กคนที่1ดังนั้นเมื่อมองถึงความเป็นเพื่อนแล้วก็เป็นเพื่อนสมัยเด็กเนี่ยโฮกิเนี่ยจะมีความแข็งแกร่งกว่าทำให้เมื่อประชันหน้ากันเนี่ยพวกเธอก็จะไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่ แต่ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นนะครับในตอนที่โฮกิอยู่ในภาวะซึมเศร้า ตัวของหลินนี่แหละก็เป็นคนช่วยแล้วก็จัดการกับความรู้สึกของโฮกิแล้วก็ตัวของหลินนะครับแสดงความอิจฉาถึงขนาดหน้าอกของโฮกินะครับที่มันโตเรื่อยๆโดยที่ไม่ยอมหยุดสักที ความสัมพันธ์กับตัวละครที่4ก็คือเซซิเลีย อัลค็อตท์เซซิเลียนะครับเป็นนักเรียนตัวแทนจากประเทศอังกฤษในตอนแรกพวกเขาทั้งคู่เนี่ยเป็นความสัมพันธ์นะครับที่กัดกันแบบกัดกันมากๆเมื่อเปรียบเทียบกับผู้หญิงคนอื่นๆแล้วหลินเนี่ยจะมีความสนิทกับเซซิเลียมากที่สุดเลยซึ่งเราสามารถสังเกตได้ตลอดทั้งซีรีส์เลยนะครับ ทั้งการจับคู่การแข่งขันการที่คอยตาม stalker อิจิกะด้วยกันการที่คอยอยู่ด้วยกันแล้วก็กัดกันบ่อยๆเลย ความสัมพันธ์กับตัวละครที่5ก็คือชาร์ลอตโดนัวชาร์ลอตก็เป็นนักเรียนตัวแทนจากประเทศฝรั่งเศส ในตอนแรกที่เธอคิดว่าชาร์ลอตเนี่ยเป็นผู้ชายเธอเนี่ยก็ไม่สบายใจนิดหน่อยนะครับเนื่องจากมีความสนิทสนมกันมากเกินไปแต่เมื่อเธอนะครับรู้ถึงเพศที่แท้จริงของชาร์ลอต แล้วก็รู้ว่าอิจิกะกับชาร์ลอตนะครับอยู่ในห้องอาบน้ำด้วยกันลินได้บุกเข้ามาในห้องเรียนของอิจิกะและจะฆ่าเขานะครับด้วยความโกรธด้วยปืนใหญ่ Impact Cannon ของเธอครับ ทำให้ตั้งแต่นั้นมาลินเนี่ยก็จะมองชาร์ลอตนะครับเป็นคู่แข่งคนหนึ่งความสัมพันธ์กับตัวละครที่6ก็คือลอร่า บอดิวิชในตอนแรกลินเนี่ยเกลียดลอร่ามาก เนื่องจากเธอเนี่ยพยายามทำร้ายอิจิกะและก็ดูถูกประเทศของเธอด้วยแต่ต่อมานะครับหลังจากที่ลอร่าเนี่ยได้มีการตกหลุมรักอิจิกะแล้วก็ได้มีการจูบอิจิกะในห้องเรียนตั้งแต่นั้นมาเธอก็เริ่มมองลอร่าเป็นคู่แข่งคนหนึ่ง ถึงแม้ในช่วงแรกเนี่ยจะไม่ค่อยเชื่อใจสักเท่าไหร่ แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานพวกเขาเนี่ยก็เริ่มเข้ากันได้แล้วก็เริ่มช่วยเหลือกันนะครับในบางโอกาสอีกด้วยความสัมพันธ์กับตัวละครที่7ก็คือทีน่าเฮมิงตันทีน่าเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมห้องของหลินครับในตอนที่อยู่โรงเรียน IS หลินเนี่ยเข้ากับทีน่าได้ดีมากมากพอขนาดที่ว่าเธอเนี่ยเลือกทีน่านะครับให้เป็นคู่หูของเธอใน live cosplay Checking List แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้จะเข้ากันได้แต่ว่าหลินมักจะเพิกเฉยต่อคำแนะนำของทีน่าบ่อยๆครั้งเลยความสัมพันธ์กับตัวละครที่8ก็คือโอริมุระ จิฟูยุ จิฟูยุเนี่ยก็เป็นพี่สาวของอิจิกะ และก็ดูเหมือนว่าหลินเนี่ยจะกลัวจิฟูยุด้วยถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะปฏิเสธว่าไม่ได้กลัวแต่ว่าเข้ากันไม่ได้ต่างหาก และเช่นเดียวกับผู้หญิงคนอื่นๆของอิจิกะหลินมองจิฟูยุว่าเป็นคู่แข่งคนหนึ่งที่มองว่าจิฟูยุกับอิจิกะเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่มากเกินกว่าคำว่าพี่น้องจริงๆ ความสัมพันธ์กับตัวละครที่9ก็คือโกทันดะดันดันเนี่ยเป็นอดีตเพื่อนร่วมชั้นของเธอในสมัยม.ต้นแต่ว่าเธอเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบเขาสักเท่าไหร่ ความสัมพันธ์ที่10ก็คือโกทันดะรันรันเนี่ยเป็นน้องสาวของเพื่อนอิจิกะครับ ลินกับรันเนี่ยแข่งขันกันเพื่อดึงดูดความสนใจของอิจิกะผ่านการทำอาหารโดยเป็นศึกระหว่างอาหารญี่ปุ่นปะทะอาหารจีน และเนื่องจากที่ครอบครัวของทั้งคู่นะครับเคยเปิดร้านอาหารเหมือนๆกัน แล้วก็เป็นร้านอาหารที่อิจิกะไปบ่อยๆทำให้พวกเธอทั้งคู่นะครับไม่ค่อยถูกกันและต่างฝ่ายเนี่ยต่างมองกันเป็นคู่แข่งที่จะไม่ยอมกันแล้วก็กินกันไม่ลง ความสัมพันธ์กับตัวละครสุดท้ายก็คือหยางเล่ยเล่ย เล่ยเล่ยเป็นหัวหน้าทีมสนับสนุนของจีน แล้วก็เป็นหัวหน้างานของหลิน โดยเธอเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ใหญ่ไม่กี่คนนะครับที่สามารถสั่งการหลินได้ สามารถข่มขู่สามารถบังคับหลินนะครับให้ทำตามสิ่งที่เธอต้องการได้ นี่ก็คือความสัมพันธ์ของหลินนะครับกับตัวละครอื่นๆภายในซีรีส์นั่นเองครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมส่วนเสริมหรือเรื่องที่มีความเกี่ยวข้องกับหลินแล้วก็ตัวของเฉินหลงนะครับให้ทุกคนได้ดูกันว่ามีเรื่องอะไรบ้างมีส่วนเสริมประมาณไหนบ้างครับ ส่วนเสริมเรื่องที่ 1 ชื่อของหลินในภาษาคันจินะครับแปลว่าเสียงระฆัง กระดิ่งแล้วก็เสียงครับ โดยคำแปลของมันเนี่ยก็ตรงกับชื่อของเธอในภาษาจีนเลย ซึ่งถ้าในภาษาจีนนะครับมันจะเป็นตัวอักษรที่มีความหมายก็คือ Phoenix แล้วก็เสียงครับ ส่วนเสริมเรื่องที่ 2 ในบรรดาสาวๆทั้ง5นะครับที่เป็นตัวละครหลักหลินมีอัตราการปรากฏตัวต่อสาธารณะต่ำที่สุดเลย ส่วนเสริมเรื่องที่ 3 หลินเป็นคนที่ก้าวร้าวต่ออิจิกะมากที่สุดนะครับในบรรดาเพื่อนของอิจิกะเลย ส่วนเสริมเรื่องที่ 4 ทีมหลักของหลินนะครับจะประกอบไปด้วยเครื่องดนตรีที่เป็นเครื่องดนตรีของจีนครับ ส่วนเสริมเรื่องที่ 5 การออกแบบ IS ส่วนตัวของหลินอย่างเฉินหลงเนี่ยน่าจะมีการอ้างอิงนะครับมาจากตัวของ XXG-01S เฉินหลงกันดั้มแล้วก็ตัวของ OZ-13MS กันดั้มยูฟอนจากกันดั้มวิงส์แล้วก็สุดท้ายเป็นตัวของ ZGMF-X09A Justice Gundam จากกันดั้ม Seed โดยกันดั้มที่ผมได้กล่าวมานะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ reference หรือว่าแรงบันดาลใจนะครับในการออกแบบเฉินหลงมาก็ได้ ส่วนเสริมเรื่องที่ 6 ไม่ว่านักพากย์ตัวของหลินนะครับจะพากย์เสียงให้กับตัวของคังงามิเนรินแต่ว่าหลินจะมีลักษณะคล้ายคลึงกับฮัตสึเนะมิคุมากกว่า เนื่องจากมีความใกล้ชิดนะครับในเรื่องของการออกแบบดีไซน์ตัวละคร ส่วนเสริมเรื่องที่ 7 ชื่อ S ของหลินอย่างเฉินหลงนะครับถูกใช้สำหรับตัวละครหลอกจากซีรีส์ของ Street Fighter ด้วย ส่วนเสริมเรื่องที่ 8 แม้ว่าหลินนะครับจะเป็นนักเรียนของห้อง 2 แต่ว่าพอจบเล่มที่ 9 หลินก็ปรากฏตัวในกิจกรรมของห้องหนึ่งทั้งหมดเลย ทั้งการฝึกอบรมแล้วก็การทัศนศึกษา ส่วนเสริมเรื่องที่ 9 หลินมีนิสัยนะครับในการลืมกระเป๋าตังค์ซึ่งมักทำให้เธอเนี่ยเป็นหนี้เพื่อนบางคนครับยกตัวอย่างเป็นหนี้ก็อย่างเช่นตัวของอิจิกะแล้วก็ตัวของเซซิเลีย ส่วนเสริมเรื่องที่ 10 ขนาดร่างกายของหลินเนี่ยก็คือ 75 54 แล้วก็ 78 โดยจะเป็น A ครับนะครับในประเทศญี่ปุ่น แล้วก็เป็น AA ครับนะครับในอเมริกา ส่วนเสริมเรื่องที่ 11 หลินเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับโฮกิมากๆเลยนะครับในหลายๆเรื่องยกตัวอย่างเช่น ทั้งคู่เป็นเพื่อนสมัยเด็กของอิจิกะเหมือนกัน ทั้งคู่อาจโหดร้ายกับอิจิกะในบางครั้ง และทั้งคู่เป็นคนดื้อรั้น เย่อหยิ่งหุนหันพลันแล่น แล้วก็ทำอาหารเก่งเหมือนกัน และทั้งคู่ก็ไว้ทรงผมเหมือนเดิมตั้งแต่ยังเป็นเด็กเพราะอิจิกะบอกว่าทรงผมเหล่านี้เนี่ยมันเข้ากับพวกเธอ และนอกจากนี้แล้วทรงผมของพวกเธอเนี่ยมันยังเป็นการอ้างอิงนะครับถึงคำว่าเพื่อนสมัยเด็กด้วย ว่าเพื่อนสมัยเด็กคนแรกเนี่ยจะมีผมหางม้าเดียว ส่วนเพื่อนสมัยเด็กคนที่2เนี่ยจะเป็นหางแฝดซึ่งเป็นความเป็น twin tail แล้วก็ที่คล้ายกันอีกอย่างหนึ่งก็คือ ทั้งคู่เนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับขนาดหน้าอกเหมือนกัน แต่ว่าก็จะเป็นในเหตุผลที่ตรงกันข้ามกัน ของโฮกิเนี่ยจะมีปัญหาตรงที่ว่าหน้าอกใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยที่มันไม่ยอมหยุดสักที แต่ในทางฝั่งของหลินเนี่ยหน้าอกยังเล็กอยู่นะครับโดยที่ไม่เติบโตขึ้นเลย นี่เป็นสิ่งที่ตัวของหลินแล้วก็โฮกิเนี่ยมีเหมือนกันครับ ส่วนเสริมเรื่องที่ 12 โชเทนกาเกสึของเฉินหลง มีฟังก์ชันเดียวกับดาบ Excalibur Anti-Ship ของ Sword Impulse Gundam เนื่องจากสามารถแยกแล้วก็รวมเป็นอาวุธหลักก็ได้เหมือนกัน ส่วนสำนวนที่ 13 ปืนใหญ่บนไหล่ของเฉินหลงเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับปืนใหญ่ของ Geo Stella ใน Gundam Star Force 3 Red Joker และนอกจากนี้แล้วปืนใหญ่บนไหล่เนี่ยยังมีความคล้ายคลึงกับ General Buster ของไดเกนกาจาก Super Robot War แต่ก็ต่างกันตรงที่ว่าไดเกนกาเนี่ยจะยิงลำแสงพลังงาน แต่ว่าเฉินหลงเนี่ยจะยิงกระสุนอัดอากาศแทน นี่ก็เป็นส่วนเสริมแล้วก็เรื่องราวต่างๆนะครับของหลินแล้วก็เฉินหลงครับ ก็ข้อมูลในคลิปนี้นะครับถ้าหากมีส่วนผิดพลาดประการใด หรือว่ามีส่วนที่ผมตกหล่นยังไงเนี่ยต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็สำหรับตัวละครตัวนี้นะครับทุกๆคนเนี่ยอวยกันหรือเปล่าชอบตัวละครนี้กันหรือเปล่า ก็ถ้าใครชอบตัวละครตัวนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับตัวผมนะครับผมก็มองว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่น่ารักตัวหนึ่งเลยนะ ถึงแม้จะมีความตัวเล็ก มีความที่ไม่โค้งมนไม่ตุ้มต้ามเหมือนกับตัวละครอื่นๆแต่ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ hyper มากเลยนะครับเป็นตัวละครที่ร่าเริง แล้วก็เวลาแต่งตัวเนี่ยก็แต่งตัวออกมาน่ารักมากๆ แล้วก็ทำอาหารได้เก่งมากๆเลยโดยเฉพาะกับเมนูหมูผัดเปรี้ยวหวาน ซึ่งผมเนี่ยก็อยากจะลิ้มลองสักครั้งหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวละครตัวนี้นะครับคอยนึกถึงพระเอกอยู่ตลอดเวลาเลย ว่าตอนไหนจะกลับมา ตอนไหนจะมา ตอนไหนจะชวนประมาณนั้นเลยนะครับค่อนข้างที่โหยหาพระเอกมากๆ ถึงแม้จะมีบางครั้งที่เธอเนี่ยค่อนข้างจะน่ากลัวไปบ้างนะครับในเรื่องของความยันเดเระหรือว่าความขี้หึงขี้หวงนิดหน่อย แต่โดยรวมแล้วก็เป็นตัวละครที่น่ารักพอสมควรเลย ในคลิปนี้นะครับผมก็คงไม่มีอะไรจะพูดไปมากกว่านี้แล้ว ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ลงในช่องของ BasSenpai นั่นเอง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมว่าจะเป็นคลิปอะไร ประเด็นเรื่องไหน ตัวละครตัวอะไร มี topic อะไรที่น่าสนใจบ้างเนี่ยก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับทุกคน สวัสดีครับ